การใส่ลอบกบหรือแงบก็จะเริ่มขึ้น หลังจากที่มีปลาหมอ ลอบเล็กๆ แงบเล็กๆ ทางเข้า อย่างนี้เดียวใส่ปลาเข้าไปแล้ว ผมก็จะวางตรงนี้เลยนะครับ วางตามรอยรถเกี่ยวนี่ พื้นที่มันให้นะครับ แล้วก็จะเหยียบ ใช้บูทเหยียบ น้ำน้อยๆนะครับ ให้เป็นรอยนิดนึง ให้มันมีน้ำเพื่อกบมันจะได้ดิ้นไง ให้มีน้ำนิดนึง แล้วก็แต่งหน้าข้างหน้าให้มันสวยงาม แล้วก็ ตรงนี้ให้มีน้ำนิดนึง เนี่ยปลามันจะได้ดิ้น เนี่ย เสียงปลามันก็จะดิ้น ปึ๊บ เราก็ปิดปาก ทำง่ายๆครับ ผมใส่ลอบใส่แงบผมไม่ได้ยุ่งยากมากเท่าไหร่ นี่ อันนี้ ให้มันมีน้ำมานิดนึง กบมันจะได้มาเล่นน้ำใกล้ๆ นี่ ทีนี้เราก็ปิด แล้วก็ปิด ปิด ปิดให้มันดูเหมือนถ้ำ กบมันก็จะมาเต้นโคโยตี้อยู่แถวนี้ เนี่ยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ ทีนี้ก็หลังต่อไปครับผม